สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะนำเสนอ ในเรื่องของต้นเข็มนะครับ เข็มต้นนี้นะครับผมได้ขุดต่อมานะครับ ก็เลี้ยงมาสักพักนะครับ แล้วก็ ตั้งทรงไว้นะครับ ได้มากิ่ง กิ่งหนึ่งครับ กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งสอง นี่ นะครับกิ่งสอง กิ่งหลังนะครับ กิ่งหลัง แล้วก็ตั้งยอดเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะ มาเล็มนะครับส่วนที่ไม่ได้ใช้ไม่ต้องการออกนะครับ อย่างเช่นพวกเล็กๆแบบนี้นะครับ เล็กๆอยู่ที่โคนนะครับ แล้วก็ แตกออกมาเยอะเลยครับ หน้านี้ช่วงหน้าฝนนะครับ แตกเยอะเลย ครับ ก็จะมาคัดนะครับคัดกิ่งคัดยอดนะครับ แล้วก็ น่าจะเอาลวดออกแล้วก็จะเข้าใหม่นะครับ เพราะว่า องศามันไม่ได้มันบัง มันบังมันบังหน้าไม้นะครับ อันนี้ก็จะ ดัดใหม่นะครับ เปลี่ยนองศาเพื่อเปิดหน้าไม้นะครับ ครับก็สองจิตสองใจแล้วนะครับ สำหรับกิ่งนี้ นะครับจะเอาออกดีไหมนะครับ เพราะว่า มันบังนะครับ หรือว่าจะโน้มลง นะ ถ้าเอาออกนะครับ ก็จะ โล่งแบบนี้ ถ้าเอาไว้นะครับ ถ้าเอาไว้ก็แบบนี้ ส่วนกิ่งนี้ได้ เข้าที่แล้วครับ ผมว่าเอาออกดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ มัน มันบังครับมันบัง ครับก็ ดูดีขึ้นหน่อยนะครับ กิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับหลัง นี่น่าจะโล่งครับเปิดหน้าแล้ว จะจะปรับ ปรับ องศานิดหน่อยครับ เดี๋ยวดูต่อช็อตต่อไปครับ ครับก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ รอโตครับ รอขนาด กิ่งสองก็ มีเผื่อๆไว้นะครับกิ่ง เผื่อมัน เกิด ผิดพลาดนะครับก็จะได้ใช้ อีกกิ่งหนึ่งได้นะครับ กิ่งหนึ่งก็ได้แขนงหน้า แขนงหลังนะครับก็ก็ เส้นเมนนะครับ มีตา เข็มนะเต็มก็ตาเยอะนะครับตาที่ แตกได้ดีมากนะครับตาสมบูรณ์ ครับ นี่เป็นรังไม้นะครับ นี่เป็นหน้าไม้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับติดตาม ตอนต่อไปนะครับ